สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ Pri สตันแคมมอเตอร์แนะครับหรืออีกส่วนหนึ่งของโชว์ดีซีครับพระราม9ก้าใจกลางกรุงเทพมหาคนครเลยครับอยู่กับ Ford Mustang 2.3 EcoBoost นะครับพลัง300แรงม้าที่5,400รอบต่อนาทีวันนี้ครับเราจะได้ทดลองสมรรถนะนะครับมีตัวเลขที่บอกถึงอัตราเร่งการขับแบบสลาลมนะครับหรือว่าการทดสอบเปลี่ยนเลนแบบกระทันหัน โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับและคนที่ได้รับเชิญมาร่วมทดสอบครั้งนี้ไปดูรายละเอียดการทดลองขับสุดยอดม้าป่าพยศคันนี้กันเลยครับ ครับวันนี้เราอยู่กับตัวแทนผู้ใช้รถนะครับที่ได้มีโอกาสทดลองขับมาสแตงคันนี้แล้วพี่โอ๋สวัสดีครับพี่โอ๋สวัสดีครับพี่ขออนุญาตถามความคิดเห็นพี่โอ๋เลยหลังจากที่ได้ลองขับแล้วอารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอาเอาอารมณ์ความรู้สึกก่อนนะฟิลได้ครับอารมณ์ได้แล้วก็ผมคิดว่าในราคาประมาณนี้กับรถไซ์นี้ผมคิดว่าตอบโจทย์นะเราพร้อมที่จะเสียตังในการที่ซื้อรถในราคาสามล้านกว่าบาทได้ช่วงล่างแบบนี้ขับหล่อๆลอในเมืองับผมว่าดีกว่ารถ บางรุ่นเลยซ้ำผมเทียบกันได้อยู่ประมาณนั้นผมโอเคครับโอเคโอเคเลยทีนี้มาถามถึงเรื่องของรายละเอียดนะฮะหลังจากที่ได้สมัครธนะสัมผัสเต็มที่แล้วเนี่ยช่วงล่างเออยอัตราเร่งเอยแฮนเดิลเอยนะครับพี่โอชอบอะไรเป็นพิเศษผมชอบช่วงล่างครักชอบช่วงล่างแล้วก็อัตราเร่งในช่วงช่วงที่สองผมว่ากําลังดีครับไม่หวือหวามากจนเกินไปแล้วก็โหปีงขับได้นะเพราะผมก็ ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ผู้หญิงหลายๆท่านได้ซ้ำที่อยากจะลองรถในสไตล์นี้นะครับครับก็คือสามารถใช้งานชีวิตประจําวันได้โดยที่ไม่ได้ทรัฟจนเกินไปไม่ได้โหดร้ายเหมือนรูปร่างหน้าตาความเป็นมาสแตงอย่างนั้นใช่ไหมครับผมคิดว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์ในยุคสมัยนี้ได้เลยครับคิดว่าสามารถใช้แทนรถปัจจุบันได้คันหนึ่งเลยนะครับผมขอบคุณครับพี่โอครับขอบคุณมากครับพี่พี่ลีฟครับเป็นยังไงบ้างครับมาสแตงยีโค้อบู ประทับใจครับชอบอัตราเร่งช่วงแรกมากเลยพี่แจ๊บมันเหมือนบูธมันติดเร็วมากเหยียบปุ๊บช่วงแรกช่วงเกียร์หนึ่งออกไปนี่กระชากก็โดนใจไปรุ่นครับแรงจีค่อนข้างเร็วค่อนข้างแรงครับแล้วช่วงล่างแล้วหลายคนก็บอกว่าคันนี้จุดเด่นมันอยู่ที่ช่วงล่างมันเกาะถนนดีใช่ครับมันค่อนข้างกิบมากเพราะเวลาขับเวลาโยกซ้ายโยกขวาอย่างสลาลมเวลาเปลี่ยนเลนก็อยู่ในเลนดีครับไม่เสียกางค่อนข้างน้อย โดยเขาน่าจะบาลานซ์น้ำหนักอะไรค่อนข้างจะดีครับเวลาขับแล้วก็ดีนุ่มนิ่มไม่แข็งกระด้างไม่ไม่ได้เป็นรถที่แบบแข็งไม่ได้เป็นรถที่แบบสมรรถนะแรงเกินไปแต่ว่ามันให้อะไรมาที่พอดีมากกว่าพอดีพอดีครับทั้งหมดถ้าสมมุติมีงบประมาณที่จะเกินซื้อรถคันนี้สบายๆเลยนะระหว่างเลือกรถคันนี้กับรถแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นเลือกเป็นอันดับที่เท่าไหร่ในดวงใจน่าจะเป็นอันดับแรกแล้วครับเพราะ ชอบชอบอัตราเร่งมากช่วงแรกก็ติดใจเลยครับถ้าเป็นวัยรุ่นคนที่เป็นวัยรุ่นอย่างผมก็น่าจะชอบแนวแบบผมที่แบบออกตัวเร็วใช่ครับครับผัใจมากขอบคุณครับครับเดี๋ยวเราไปลองนะครับอัตราเร่งนะครับ0ถึง60แล้วก็หลังจากนั้นครับจาก60ลงมาถึง0ครับ ครับโดยรวมของการทดลองขับมาสแต็งนะครับอีโคบูส2.3นะครับ300แรงม้าคันนี้เนี่ยนอกเหนือจากพลังที่เหลือเฟือนะครับช่วงล่างที่ยึดก่อถนนดีแล้วเนี่ยสิ่งสําคัญของรถคันนี้ก็คือเขามีโหมดการขับขี่ได้หลายโหมดมากไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ขับรถแบบสปอร์ตชอบความรุนแรงนะครับชอบความหนักแน่นก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่พวงมาลัยนะครับเลือกเกียร์เลือกช่วงล่างโหมดการขับขี่ให้แบบสปอร์ตไปเลย หรือจะเอาแบบขับสบายๆวันหยุดพักผ่อนก็มีโหมดแบบนุ่มนวลให้เลือกเหมือนกันนะครับการทดลองขับในเรื่องของสลาลมนะครับรถคันนี้ถ้าอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับบอกได้เลยว,ว่า EcoBoost เวลากดคันเร่งเนี่ยมาเร็วมากๆนะครับแทบจะต้องควบคุมพวงมาลัยกันให้หนักหน่วงทีเดียวถึงจะเหมาะสมกับการที่ Power Turbo มันบูสออกมานะครับส่วนเรื่องของระยะเบรคครับจากความเร็ว60ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่1.76วินาทีเท่านั้นแล้วก็ระยะทางนะครับจากจุดที่ผมเริ่มเบรกไปถึงจุดที่รถหยุดเนี่ยครับใช้ระยะทางทั้งสิ้นประมาณ18เมตรเท่านั้นนะครับน่าจะทำให้คุณผู้ชมอุ่นใจได้ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินบนถนนจะต้องเบรกใช้ระยะทางไม่ถึง 20เมตรครับสำหรับอัตราเร่งของรถคันนี้นะครับในขณะที่เราทดลองขับเนี่ยเราถ้าหากคุณผู้ชมต้องการที่จะเร่งแซงนะครับจาก0ถึง60รถคันนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่4วินาทีเสร็จๆเ,เท่านั้นครับแล้วก็ใช้ความยาวในช่วงที่เร่งแซงนะครับประมาณ37เมตรเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมกะระยะได้เลยนะครับว่าถ้าหากท่านต้องแซงรถบัสที่มีความยาวประมาณ40เมตรนะครับ0ถึง60คุณก็แซงพ้นแน่นอนครับ ครับและนี่ก็คือการทดสอบรถนะครับ Ford m u s t ang 2.3นะครับอัตราเร่งนะครับตัวเลขต่างๆเราจะมีตารางข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รับทราบรายละเอียดกันตามนี้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ e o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  s t นะครับ2.3ซึ่งน่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับอย่าลืมรบกวนขอความเห็นลงใต้เทปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของทีมงานพวกเราด้วยนะครับสัปดาห์ต่อๆไปนะครับโอกาสต่อไปเราจะทดลองรถอะไรอย่าลืมติดตามชมกันครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ